ครับไปครับ
ครับเอ่อยืนชักว่าวให้เสร็จก่อนก็ได้
สุนทรตลกนะครับ
ในในแพท
ผมก็
ก็อัพแล้วแม่งขอจัดเต็มสักหน่อย
คืออันนี้เอาเอาแผน Neko Noob อ่า Neko Noob บัญชาการมา
ไม่ต้องเปิดประตูนะ ก็คือเราจะวางป้อมคุมโซน แต่ช่วงเว็บแรกๆให้เอาปืนตบไปเลยก็ได้
เอ่อ
เพราะ
ว่า
ยังไงก็ตบทีเดียวจอด
นูบนูบถ่ายวิดีโออยู่เปล่า
กดถ่ายไปแล้วล่ะ
โอเคงั้นเรามาอยู่ห้องต่างหากไหมฮานฮานงั้นไม่ต้องพูดนะ
ก็
เอาละครับ วันนี้พบกับรายการ Noob Gaming Thailand
สัก สัก wave สัก wave สี่ขึ้นน่ะให้วางป้อมบริเวณหน้าบันได
โอเค
แล้วก็แบ่งคนเฝ้าหน้าต่างด้วย
โอ้โห เล่นด่านเล่นด่านมัมมี่
ไม่ไม่ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่เงียบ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 
สีสันครับ
เฮ้ยพูดพูดเหมือนไอ้นี่เลย
ไม่เป็นไร เล่นกันเฮฮา
ตัวรถเลย
เล่นกันแบบเฮฮาสุดๆไง
เออ อ๋อไม่คืออ๋อเฟิร์นเอามาต่างหากแล้วใช่ไหม ไอไอเดฟไอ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 คุณเดฟครับ
ครับผม
อ๋อครับโอเคครับมันจะได้ไม่กวนกัน ก็คือ
โยครับ
สวัสดีครับวันนี้
หวดแม่ง
พบกับรายการ Noob Gaming Thailand นี่
หวดแม่งสัส
เฮ้ยเอาลงยูทูบ
เป็น
ไปเนี่ย
Fuck you
ลงดิมีแล้วเนี่ยโกนูบจะไม่ลงวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับเอ่อจอห์นนี่เดฟนะครับจากแคนทัพบกนะครับ ต้องต้องต้องเรียกเขาว่าท่านเดฟนะครับ
เฮ้ย อย่าขนาดนั้นเลยโห
จอห์นนี่เดฟในตำนานนั่นเองนะ
เขาเขาเป็นคนที่แค่นึกชื่อขึ้นมาก็คือเห็นชื่อก็ขำอ่ะ จอห์นนี่เดฟจอมเกรียนนะครับคือตัวจริงเขานิสัยดีนะครับน่ารักนะครับ ก็ก็คิดดูนะครับ
นี่หนัง
ขนาดผมแจ้งแบนเขาเขายังไม่โกรธผมเลยครับ
อย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ
นี่หนังหนัง
โอ้วางเลยเหรอ
หนังตอนนี้หนังตอนนี้เด็บมามาวันที่สี่
ได้ได้ เบิ้ลเลยนะ
เออ เนี่ยคือเราวันนี้นะครับเราจะเล่นกันแบบเอ่อ แบบแบบพวกกระเป๋าหนักนะครับ เดฟ
ครับผม
เดฟ ครับระวังหมากัดหำขาดนะครับ
ครับผมโอ้ยผมใส่กระจับแล้วครับผมทำเหล็ก
อ๋อ
ผมก็จับเหล็ก
ไม่ไม่ เมื่อก่อนเห็นบอกว่ามันเล็กกัดไม่ถึงไง
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับโอ้ย
เออโอ้ลืมไปลืมไป
คุณชนอามเจ็บมากเลย
ออกสื่อ ออกสื่อออกสื่อออกสื่อโอ้ไม่ไม่
เออ
วันนี้ วันนี้เป็นรายการคนเกรียนผีนะครับ
ล่าท้าผี
ล่าท้าผี โดยวันนี้แขกรับเชิญนะครับคนดัง
เหมือนจะมีพลังงานอะไรบางอย่างนะครับขอเชิญคุณริวจิตสัมพันธ์นะครับ
ไม่จริงเหรอ
เออ วันนี้แขกรับเชิญนะครับคุณเดฟดมดากนะครับ
เงือบ
โอ้ยตายตายกันชนใจเย็น
น้ำลายไหลลงคอหัวเราะมากเลย
คุณชนใจเย็นครับ คุณชนบ้านคุณชนบ้านคุณชนกินเนื้อกินเนื้อสุกไหมอะ
เออกินครับกิน
จะกินเนื้อดิบมากนะเป็นพยาธิคุณชน
ผม โอ้ผมผมไม่อยากเป็นเชื้อพระวงศ์ครับพยาธิ ผมผมไม่อยากเป็นเชื้อพระวงศ์ครับเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วมันมันต้องมันต้องมันต้องเข้าหาหมอรักษานะครับผม
ครับ
เออครับครับ วันนี้นะครับ
ป้อมเหมาเรียบเลยเว้ย
เรามาล่าท้าผีกันแบบ
แบบโคตรเกรียนสดๆเลยนะ
ย่อ
โอ้ยเชี่ย
ถูกต้องครับ
ตบไม่
มามากับคนกินเกียนมากับคนกินเกียนเราก็ต้อง
ตบมืด
เกียนผีมั่ง
หลังครับหลังครับ
โอเคครับ เอ่อเสียงที่ท่านได้ยินตอนนี้คือเสียงของจอห์นนี่เดฟนะครับ
<laughs>
โชว์เสียงคุณเดฟหน่อยครับหลายๆคนเขา
เฮ้ยเชี่ย
หลายๆคนเขาอยากได้ยินนะครับ อ่าแนะนำตัว
double team ได้สวยงามนะ
เอากระสุนเต็ม
โอ้สองอันรวดเลยเหรอเนี่ย
เออ อ่าแนะนำตัวหน่อยครับคุณเดฟครับหัวแคนทัพบกครับ
อ๋อได้ครับได้ครับเอ่อสวัสดีครับฝากจะฝากตัวด้วยนะครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ฮะป้อมบักแล้วนั่น อ่ะ
เฮ้ย
ใครได้ตัว
เฮ้ยป้อมบักเหรอ
<laughs> ล่วง
ไอ้วางตรงนี้วางตรงนี้จุดหนึ่ง รูปวางนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะวางตรงตรงบันได
เดี๋ยว ช่วงนี้เราเอาป้อมจิ๋วไปก่อนนะ
โอเคโอเค
มัน
ป้อม
มันยังไม่ถึงขั้น
เอา
hardcore ต้องใช้
เอ้ยเอาป้อมหลวงเอาเอาป้อมหลวงป้อมรัฐบาลไปก่อน
ป้อมใหญ่ ของหลวงนะ
ของหลวง
ซ่อมหน้าต่างเลยครับด้านบน
ครับ ใครใครตายคนแรกขอให้หมดอารมณ์ทางเพศคืนนี้นะครับ
โอ้โหเชิต เนี่ยถ้าแบ่งคนเฝ้าหน้าต่างชั้นบนนะ
เด็บเด็บเด็บ
ซ่อมหน้าต่างชั้นบนแล้วนอกนั้น ระวังด้านล่างนะ
ครับคุณชนเรียกผมไหม
เด็บเด็บ
ผีแม่ง
ครับคุณชนครับ
นี่นี่มาอยู่กับผมมาอยู่กับผมซ่อมหน้าต่างซ่อมหน้าต่างกับผม
ผีแม่งไม่ทันขึ้นบันไดมาเลย เฮ้ยเชี่ย
นี่อยู่กับผมคนละหน้าต่างเนี่ย
ได้ครับ
ครับ ถึงในเกมเราจะด่ากันนะครับแต่นอกเกมเราเป็นเพื่อนกันนะครับ
ครับ
แล้วโง่กับจอห์นนี่เดฟว่าอันนี้ ชี้แจง
มันต้องเป็น ตำราแน่ๆเลยครับ
เออครับถูกต้องครับเพราะว่าตำนานเกียนมาเกียนที่
User joined your channel.
ผมผม
อะไรพี่นุ๊ก
ผมเกรียนเหรอครับในเกม
ครับ อ่า
ผ่านไป
เดฟเดฟกับผม
เว็บที่ห้าแล้วนะครับ
ซ่อมหน้าต่างอยู่ตรงนี้นะ
เออพี่ทำอะไรไว้อะพี่ที่ที่จำได้ว่าพี่ทำอะไรไว้
ครับผม
เอาละป้อมเล็กอยู่ในช่วง cooldown
ตอนนี้ เฮ้ย
งั้นจัดป้อมใหญ่ไปเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟเฟ ถ่ายวิดีโออยู่เฟถ่ายวิดีโออยู่
ครับผม
ครับ <coughs> ฮาฮาเมื่อกี้เล่นไหมบอกตำแหน่งทีมตัวเองเลย <laughs> ที่ดูนูเล่นดีดีบอกตำแหน่งทีมตัวเองให้ทีมตรงข้ามรู้
ช้าไง
ไอ้
ช้า แต่เรา
โธ่ โอ้ไอเดียมันก็หมด บอกอะไรขอบใจมากนะเดี๋ยว <laughs> ที่บอก
มันช้าไงครับคุณชนมันช้าเราขี้เกียจรอมันเหลือตัวเดียวไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วไงใช่ไหม
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
ช้าเราคนรออ่ะ
ก็เลยบอก
มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำ
เออก็เลยบอก
Tide Turner ได้ง่ายๆนะ
User joined your channel.
ฉะนั้นฉะนั้นแพ้ไปเลย
<laughs> เชื่อ
โอ้
เด็ด
ป้อมยิงไปห้าสิบตัวแล้วนะ
เอ้ย โอเคไม่มีปัญหา
ตายเรียบ
โอ้โหมาเล่นยิงปีกับคน
ดูป้อมมันยิง
เป็นเป็นเป็นงานง่ายมากเลย ผมเล่นกับคนอื่นไอ้เหี้ยตายกันไปร้อยแล้วป่ะ
โต
ช่วงหลังๆถ้ามีป้อม
เออ
รู้แล้วตกลงตกลงมันโคเบต้านะ
ระเบิดสักป้อมหนึ่งนะแล้วก็
ยังไม่ยังไม่ open
ป้อมระเบิดป้อมหนึ่งแล้วนอกนั้น
อะไร
ไม่สิป้อมระเบิดสักสองป้อมมั้งนะป้อมปืนกลสอง แล้วก็ป้อม supply หรือ
โอเค
slow ก็ได้
นี่นี่นี่
ผี
supply <coughs> เอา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 ตรงไหนดีนุ๊ก ตรงตรงนี้ใช่ไหม
ประมาณเนี้ย ประมาณตรงที่เรายืนน่ะเพื่อที่จะได้ยิงหน้าไม้ลงไปด้านล่างได้ตลอดเนี่ยแล้วก็
โอเค งั้นงั้น supply เรามีอยู่เกือบร้อยโอเค
คือคนยิงศัตรูด้านล่างมีสามคนแล้วก็เฝ้าหน้าต่างบนสองคน
บอกตะกี้กูคุย
โอเคเอา supply เลยไหม
ยังยังยังไม่ค่อยจะเป็น
โอเคโอเค
เล่นเล่นหมวดไหนอยู่พี่
เฮ้ยอืมเกือบเกือบเกือบเฮ้ยติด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 
เล่น เล่นเล่นผีครับถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ครับถ่ายวิดีโออยู่
อืม
พอแล้วฮะ
เกือบไม่รอด
ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
พูด
ใช่
พูดมาเสียวรถเลยเฮ้ยถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่เคยดูไหมคลิปเสียวรถนั้น
อืม ดูดิ
เออ
ผีฝ่ามาไม่ถึงบันไดเลยอะ
เออถ่ายวิดีโออยู่ครับ
งั้นเดี๋ยวผมก็ส่งไปห้องสนทนาประจำนะ
ครับครับครับ
ช่วงนี้ยัง แค่สองป้อมก่อน
User left your channel.
ผีตายตั้งแต่หน้าต่างเลย
User left your channel.
เอาละทีนี้
สามป้อม
เจ็ดรอบนะครับเจ็ดรอบจอห์นนี่เดียบยังไม่ตายครับ <laughs> นานนาน
<laughs>
คือบุคคลในตำนาน
มัน มันเป็นสถิติ ใหม่แน่ๆเลย ไม่สิมันต้องเป็นตำนานแน่ๆเลยนะ
ใช่ที่จอห์นนี่เดฟเล่นวีถึงเจ็ดเวฟแล้วไม่ตาย
จริงแล้วผม ผมเล่นผีใช่ไหมผมเจอตบแล้วมันเนี้ยสลบไปแล้วเนี่ย มากับลูกแคนผมไม่ยาวเปิดหมดเลยตรงหน้าต่างอะไร
เอาละวางป้อมหลวงต่อนะ
แล้ว แล้วเอ่อได้ข่าวว่าสมัยก่อนนี่ด่าจนลูกแคนย้ายหนีหมดเลยไม่ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ยซ่อมหน้าต่างด้านนี้ด้วยสิโอ้
ไม่ใช่ แต่ก่อนไม่ไม่ได้เป็นหัวแคนแต่เขาทีเป็นลูกแคนเขา
อ๋อ ด่าจนหนีหมดทั้งแคนเลยเหรอ
ก็ไปอยู่ไปอยู่วินเนอร์ อี ซี โอ อ่ะจนสมัยหนีอ่ะ
เออ
<laughs> ได้ อีสมัยออก ไอ้มองอ่ะไอ้มองอ่ะแต่ไอ้ไอ้ซ่อนดาวอ่ะ
อ๋อมองงง เออเออเออ
ดาวมันตกขาวเงี้ย บอกว่าตกขาวไอ้สมัยตกขาว
อืม
แล้วนึกแล้วนึกไงเอาชื่อทับบก
ก็มันโหดไงก็ไม่มีองค์กรไหนใหญ่สุดแล้วเท่าทัพบกอ่ะจริงไหม
โอ้โห ชื่อนี้มีตำนาน
คุณคุณจะรัฐประหาร
เผากันเลยทีเดียว
คุณจะรัฐประหารคุณบอกองค์กรไหนทัพบกไหม
ถูกต้องครับ
<laughs>
ยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่ไหม
ยิ่งใหญ่ครับเห็นทีจะเถียงไม่ออก โอ้นี่ Slayer ของผมเนี่ยมันแปลว่าพวกนักล่านักสังหารพวกพวกนายพรานอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
คือผมเป็นคนที่บ้าเพชรอุมาไง
แล้ว
ผมเป็นคนที่อ่านเพชรพระอุมามา
ดูซิว่าจะมีผีมาสักผีผีผีฝ่ามาบันไดสักตัวไหม
ขอวาง supply นะกระสุนจะหมด
ได้ตามสบาย
เนี่ยมามามาเด็บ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 
รอบนี้จัดเต็มครับ
นี่นี่นี่กระสุนไม่หมดกระสุนไม่ลดกระสุนไม่ลด
นี่เหรอ
นี่แหละฮะยิงเข้าเข้ามาข้างในเนี่ย
อ๋อเนี่ย ไอ้วงนี้คือคือกระสุนไม่ลดเหรอ
ใช่จัดแม่งมันเข้าไป
อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยผมนึกว่าเข้ามันเป็นแบบ
คือถ้าอยู่ในวงนี้ ถ้าอยู่
เป็นบาเรียแบบกันผีอะไรอย่างนี้
<laughs>
นี่นี่มาเลยกระสุนไม่ลดไม่ดีดด้วย
มันดีดอยู่นะ
กระสุนไม่ลดไม่ ไม่ดีดปืนปืนไฟไม่ร้อนอ่ะ เนี่ยดูดิ
โอ้
เนี่ยไม่ดีดเนี่ย เอ็ม สองเอาเดฟออกไปทำไมมานี่
ใช่ไงผมผมแขวนพระดี
อยู่ในเนี่ยกระ กระสุนโอ้โห
ดูดิผียังวิ่งมาไม่ถึงบันไดสักตัวเลย
นี่นี่ นี่นี่นี่อ่ายิงยิงยิงยอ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 ย
แขวนพระดีผม
โอ้ยมัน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 จะจะจะ อะไรนะหนาวเนี่ย
<laughs>
อันนี้อันนี้มันงานผานป้อมนะครับเนี่ยไม่
มหกรรมการผ่านป้อมชั้นยอดเลยนะ
คือคุณ คุณมีเงินอย่างเดียวคุณทำไม่ได้นะครับคุณต้องบ้า บ้าต้องมีความบ้าด้วย
ระเบิดล่อผีไม่ได้ใช้เลยผีตายก่อน
อ่ะต่อเลยนะครับ สำหรับป้อมดินป้อมเด็บเด็บมามามาเด็บมามา โอ้ยป้อมนี้ผมมีเป็นร้อยไม่ค่อยได้ใช้ ตั้งแต่กิจกรรมไอ้ไอ้เนี่ยตั้งแต่กิจกรรมไอ้ฆ่ามัมมี่พันหกร้อยตัวเนี่ย มามาเด็บมามาเด็บเด็บไม่ต้องเติมกระสุนไม่ต้องเติมกระสุนไม่ต้องวิ่งหากอง <laughs> มันมัน
ลองผีปาระเบิดด้านหลังด้วย
ยิงรัวตลอด
โอเคโอเคดูดูอยู่เด็บอยู่
ซ่อมหน้าต่าง คือแบ่งคนซ่อมหน้าต่างชั้นบนด้วย
เราเรากับเด็บเรากับเด็บ
ย้ายผีหลุดมาด้านหลัง
เรากับเด็บอยู่ข้างหลังอยู่ ที่เหลือจัดข้างหน้านะ
อ๋อกระสุนไม่ลดเลยนี่หว่ามันอยู่ได้นานขนาดไหนเนี่ย
หนึ่งนาที
ประมาณหนึ่งนาที
ยิงไปเถอะยิงไปเถอะมันไม่ลดหรอกไม่ดีดด้วย
ตุ่มตุ่มตุ่ม เอาละ
มันเหมือน มันเหมือนคนเคาะถังกระสี
ถึงเวลาที่จะได้วาง ป้อมระเบิดนะ
มันมันเหมือนเสียงคนเคาะถังกระสี
เฮ้ยคุณชนไปผมโหดนะโห
ผมว่ามันเสียงเคาะถังกระสีชัดๆ
อ๋อหมดแล้วอ่ะ
ฮะ โอเคโอเคเอาเอา เอาเอาใหม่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 มีผมมีเยอะผมมีเยอะอ่ะ มา
ดูดิผีจะวิ่งเข้ามาถึงบันไดสักตัวไหม
นุ จัดป้อมเลยจัดป้อมเลยยังนุ
วางไปละ
อ่า
ซ่อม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  ไอรอนแมนเท่มากเลย
เฮ้ยไอ้จอนแมน
แต่ถ้าเหาะได้แล้วก็ยิงลำแสงได้เนี่ยโคตรเทพสัสๆเลยนะ
เออเขาเรียกเขาเรียกไอ้จอนแมน
<laughs> คุณโทนี่สตาร์ครับบินให้ดูหน่อยครับ
ปิดไม่ได้เนาะ
กลางมือยิงเลเซอร์ได้ไหมอ่ะ วืดจุ่มเลยนะ โห ดูสิผียังวิ่งมาไม่ถึงเลย
เฮ้ยสรุปนี่เราทำยากไม่ตายหรือเปล่าเนี่ย
ตายหมด แต่บอสระดับยากแล้วว่ามันลุ้นยากอะเพราะว่าไอ้ท่าที่มันยิงเรื่อยโคตรแรงเลย
อืม เอางี้เราว่า
ไอ้ที่เราตายจริงๆอะเราไม่ได้ตายเพราะมันพุ่งใส่นะ
ถึงบอส
มันตายเพราะมันยิงเรื่อย
เอาเอางี้กัน ถึงถึงบอสใครมีป้อมระเบิดวางระเบิดเลย
โอ้ย
ใครมีป้อมระเบิดวางระเบิด คือ มันเป็นมหกรรมผลาญป้อมนะครับ
<laughs> ผ่านได้โคตรเปลืองมากเลย
ไม่รู้จะเรียกว่าไง
หมดไปกี่บาทแล้วเนี่ยสำหรับเซตนี้นะ
ทั้งป้อมกล
แต่แต่มันก็สนุกนะ แม่ง
ใช่ทั้งป้อมกล
มัน จะว่าไงมันเป็นแนว
เออ
Tower Defense อะตั้งรับอะ
ใช่ใช่ แล้วมีเออเหลือใครยังไม่ได้วางป้อมไฟวะเนี่ย <laughs> ใครมีป้อมไฟวางเลย
โอ้ยอย่าว่าแต่ป้อมไฟเลยดูดิแค่นี้ผียังวิ่งมาไม่ถึงบันไดสักตัวเลยอะ
เด็ก
ตายหมดอะ
เดฟอึ้งเดฟอึ้ง
ปืนเนี่ยไม่ได้ใช้เลยอะ
เฮ้ยผมจะตบผมจะตบเฮ้ย
คุณเดฟครับ
รถรถ
เป็นทีมเวิร์กที่โคตรเยี่ยมมากเลย
แค่
ตั้งแต่เล่นด่านเจสันมานะ
เฮ้ยสรุปเนี่ยค่าใช้จ่ายโดยประมาณในด่านนี้เนี่ยมัน <coughs> สองร้อยอยู่ไหมเนี่ย เฉพาะค่าป้อมอย่างเดียวเนี่ยสองร้อยอยู่ไหมเนี่ยเกมเดียวเนี่ย
ป้อมระเบิดอะ ป้อมระเบิดแพงสัตว์เลยนะ
ป้อมระเบิดอ่ะสองป้อมห้าบาทนะ มาเลยดีมา
ป้อมระเบิด
เอาละครับ มาต่อ
แบบนี้สโลไม่ต้องวางมั้งเนี่ย
ไม่ต้องสโลไม่ต้อง
แม่งตายห่าหมดอะ นี่ขนาดเวฟตั้งสิบสองนะ
มันอะไรนักหนาว
ผีมา มาเท่าไหร่ก็ฉุดไม่อยู่
จริงๆก็เป็นการเล่นเจสันที่มันมากตั้งแต่ จริงๆเวลาการเล่นด่านนี้มัน
เขาเขาไม่ได้เรียกว่าโหมด Survival นะครับเขาเรียกโหมด Tower Defense
หมดแคม
ความหมายของ Tower Defense นี่คือแบบ ป้องกันอย่าให้ศัตรูบุกเข้ามาได้ บุกเข้ามากี่ตัวเราตั้งป้อมไม่หยุด
หนอ
มาเป็นล้านก็ฉุดไม่อยู่เลยประมาณนั้นนะ
เด็บเด็บ เด็บมีป้อมรัฐบาลไหมจัดเลยจัดซะหน่อยวางให้เขาได้เห็นหน่อย ออกยูทูบ
ไม่มีผมมี
ออกออกยูทูบแล้วเนี่ยออก
เฮ้ยตอนนี้จะใส่ไหม
YouTube แล้วเนี่ย
โอ้โห มันสำหรับขา
ทำแบบ
hardcore โดยเฉพาะเลย
สิบห้านาทีสิบสามรอบ
หรอ จ๋า
แบบนี้พามือใหม่ทำไอ้
จ๋า
ผ่านภายในสามสิบนาทีนี่ไม่ยากเลย
จ๋าเจนจ้า
ใช่ใช่
อืม
เดฟครับออกสื่อนะครับปิดไมค์ด้วยครับคุยโทรศัพท์
อ๋อได้ครับ
เว็บสิบสามแล้วนะ กระสุนไม่ต้องเติมเลยอ่ะแม่ง
เริ่มอยู่
แทบไม่ลดอ่ะ
นี่นี่นี่ขึ้นมาขึ้นมา
พอแล้วอยากกินอะไรเงี้ยเมี่ยงปลาเผา
คุณชน
ไอไอครับครับครับนกว่าเลย
ผมว่านะเอ็ม สองสี่เก้า ไม่ต้องยิงหรอกนะอยู่บน tower supply แล้วยิงหน้าไม้ลงพื้นรัวๆแบบยิงยิงสกัดรอบๆอ่ะ
โอเคได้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 
ฆ่าทีเยอะๆไปเลย
แบบแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> ตูมตูม ผีแม่ง แค่จะฝ่าดงป้อมมันก็ยากแล้วนะ
ได้ ใช่ แล้ว หน้าไม้ครบแล้วโอ้โห
โอ๊ยใครยิงหน้าไม้ใส่ตูดวะ
เอ้ยกระสุนเต็มกระสุนเต็มกระสุนเต็มเอาสักหน่อยหนึ่งโอ้ให้
โอ้โหมาแล้วครับ
ให้ให้ดีใจเล่นๆหน่อยให้ดีใจเล่นๆหน่อยเอากระสุนเต็มมา
กระสุนเลยไม่ลดเลย
ไม่พอดีของเราหมดพอดี
นั่นแหละครับยัดหน้าไม้ไปเลยนะ
เอาละ โอ้โห
มันจะง่ายแค่แบบนี้ครับ นี่ขนาดเวฟตั้งสิบสามเลยนะ คลิปตอนนี้อัดไปทั้งหมดสิบเจ็ดนาทีอยู่เลยนะ
ก็ พรุ่งนี้ได้ดูพรุ่งนี้ได้ดูเดฟเอาให้ลูกแคนดูนะเดฟ เว็บสิบสี่แล้ว
ลงลงยูทูบชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ยหา เอ่อ รายการ Noob Gaming Thailand
Special มากๆผ่านเงินมาก
เดี๋ยวผมเข้า เดี๋ยวผมเข้าไปดูเดี๋ยว
เออเดี๋ยว เดี๋ยวคอยดูในบอร์ดแล้วกัน
ไม่ใน YouTube ไม่ได้เอาลงเหรอ
แล้วก็เอาเอา YouTube ลงใน YouTube ก่อนแล้วค่อยมาลงในบอร์ดไง
เอาละ
ไปดู
โอ้
เออแล้วเดฟคนที่ชื่อ
สังเกตไหมว่าผี ผีวิ่งมาไม่ถึงบันไดสักตัวนะ
คนที่ชื่อ คนที่ชื่อหมาเดฟในบอร์ดนะใครใช่เดฟหรือเปล่า
อันนั้นอันนั้นไอ้ลูกแฟนผมโอเล่เลิฟ
เฮ้ยหน้าหน้าต่างบนจะพังแล้วซ่อมด่วนซ่อมด่วน
อ๋อ
ไอ้ตัวเกียร์ในบอร์ดใช่ไหม
เดฟเดฟเดฟ ก็เปล่าเปล่าผมถามดู
ช่วยกันซ่อมช่วยกันซ่อมเดี๋ยวหลังแตก
มัน ไอ้
เดฟเดฟ
บอร์ด
ไป เดฟไปซ่อมหน้าต่าง
บอร์ดผมมันเล็บเร็วโดนแบนไปแล้ว
อืม
ขนาดบอร์ดยังโดนแบน ไปเกียร์เขา
เขียนชิบหาย
สังเกตนะ มุมนี้ป้อมระเบิดคอยยิงศัตรูที่ออกมานะ และด้านหน้าประตูมีป้อม ป้อมดักรออยู่นะ และจุดนี้ป้อมระเบิดสามารถยิงใส่ศัตรูที่มาพังประตูด้านข้างของชั้นบนได้ด้วย มันเป็นการป้องกันที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะ ผีเข้ามาไม่ถึงบันไดสักตัวเลย
เฮ้ยผี
เพราะว่าตายก่อนมาถึงดงป้อม ดูดิ wave สี่ wave สิบสี่เหลือบอลอยู่แค่สามตัวนะ
งั้นเดี๋ยวเว็บสิบห้าเนี่ยเรา ป้อมป้อมระเบิดนะเนาะใครมีป้อมระเบิดวางนะ
มันไม่ค่อยแรงมั้งใช้ป้อมปืนกล ลุมดีกว่า
โอเค โอเคได้ได้ได้
จัดไปนะ โอ้โห
โอ้
มาแล้ว ตัวอะไร
ระวังนะ
ระยะห่างระยะห่างรักษาระยะห่าง
ตัวอะไร
ทำให้ตายได้เราเท่
ตัวอะไรพี่ชนตัวอะไร
เอ้ย นี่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  ให้ป้อมจัดการวิ่งล่อเฉย เฮ้ยชิบหาย เฮ้ยโอ้โหบุดบิดบุดบิดบุดบิด
เผื่อทำบอสห้านาทีทันด้วยนะ
เฮ้ย
อย่าอยู่ใกล้กันเดี๋ยวมันกระโดดใส่
ห่างออกห่างออกห่างออก เออชิบหายชิบหายโอ้ตาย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  ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
<laughs> โดนไปแล้วหนึ่ง
โอ้โหโทษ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 
จนโดนแล้วจน
โอ้
เฮ้ยบ้าแล้ว บ้าแล้วบ้าแล้ว
มาแล้วจนมาแล้ว
โอ้ยกระโดดใส่เลยเว้ย
โอ้ย คุณ โอ้ยตัวตัวตัวแหมว่าจะ
เฮ้ย
ไอ้ท่ายิงเรื่อยอะโคตรกวนอะ
โอ้โหเอ้ยตายเลย
ใช่ใช่ยิงด้วยแล้วแล้วเลื่อยมันโค้งด้วยนะ
ไอ้ที่ เลื่อยมันโค้งแล้วเดาทิศทางยากเนี่ย เราไม่รู้เลื่อยมันจะไปทางไหน
ใช่
อ๋อ
อ่ะอุ้ย
โอ้ยกระโดดมานะ <laughs> อย่าเพิ่งวางนะเพราะยังไงตอนเลือดมันลดไปหนึ่งหลอดครึ่งเนี่ย
ไปกันแล้ว
ตอนเลือดมันลดไปหนึ่งหลอดครึ่งเราจะเปลี่ยนที่สู้
มาแล้ว
รีบรีบกระจายให้ห่างเลยเพราะไม่งั้นโดนโดดใส่แน่
เด้อ โอ้โหเฮ้ย กำลังจะวางป้อม
โอ้ย วางป้อมวางป้อม
ดีเลยดีเลยอยู่ดีเลยอยู่
หนีหนีหนี ถ้ามันหัวเราะนี่วิ่งอย่าหยุดนะ
เออเออเยี่ยวแตก
<laughs> ชิปแล้ว ระวัง ชิปละ เอาคุณเดฟ บันไรละ อย่าวิ่งมาหาเรานะอย่าวิ่งมาหาเรานะฉันกลัว
เฮ้ย เราอะไรวะ
เออเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อืม ระวัง
โอ้โห
เฮ้ยร้องแล้วร้องแล้ว มันร้องแล้วร้องแล้ว อ๋อถ้ามันหัวเราะต้องรีบวิ่งเลยเหรอ
เออถ้ามันถ้ามันถ้ามันหัวเราะนะวิ่งเลย โอ้โหเอาอีกแล้ว
แต่ว่ามันเอาจริงเหรอมันมันหัวเราะ
มันเอาจริงเลยดิ
มัน มันจะใช้ท่าวิ่งเรื่อยๆเนี่ย ตอนมัน
อุ้ย
มันโดดประมาณสามครั้ง
อือหือตับตายเลยไม่ล้มไม่คว่ำ
มันหัวเราะแล้ว
หนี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 
มันหัวเราะมันหัวเราะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตลกอะไรวะไอ้ฟาร์มตลกอะไรวะไอ้ฟาร์ม
วิ่งทั้งเกมเลยรอบ
ตลกเลยไอ้ฟาร์มเอ้ยไป
เฮ้ยเด็บได้บอสยัง <laughs> ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
โอ้โห
โอ้ไอได้โอเค
โคตรมันเลยรอบนี้
อีกทีไหมพี่
มันเป็นการเล่นที่สะใจที่สุดที่เคยเล่นมาเนี่ย
ได้เหรียญแล้ว
ผีวิ่งไม่ถึงบันไดสักตัว ไม่ต้องเปิดประตูด้วย
ไปแล้วผมไปแล้วคุณผู้ชม
ครับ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 
ไป ที ดี เอ็ม ต่อ
ครับครับครับ
สำหรับ สำหรับรายการ PVE แบบจัดเต็มนี่ก็จบไปเท่านี้ก่อนนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวไปอัปโหลดแล้วนะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
จะออกไงเนี่ย